ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปลาทูนะครับผมแล้วก็สวัสดีท่านผู้ดูที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้อยู่ใน Dead by Daylight Mobile อีกเช่นเคยนะครับผมในเซิร์ฟเวอร์ไทยนะ วันนี้นะครับผมจะมาสอน เทคนิคแล้วก็อธิบาย การขึ้น rank นะว่าคือผมไปพบ โพสต์ ในกลุ่ม Dead by Daylight Mobile นะครับผมอยู่ในกลุ่มนั่นแหละแต่ว่าไม่ได้โพสต์ไม่ได้อะไรนะไปดูข่าวสารเวลาเขาอัปเดตอะไรเฉยๆนะครับแต่ว่า มันมันมี อยู่หลายๆโพสต์อะส่วนใหญ่นะเขาจะถามว่ามันจะมีปัญหาที่ผมเห็นเลยชัดเจนเลยคือ ขึ้นแรงแดงละ อยู่แรงสี่ แต่ ทำไมนะฮะ ทำไมมันขึ้นแรงยากจังเลยนะบางคนว่าทำยังไงถึงจะแรงขึ้นได้นะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนะอ่าเดี๋ยวกดเริ่มเกมไปเลยละกันนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะหาหาอุปกรณ์อุปกรณ์ไปด้วยละกันแต้มเป็นบัตรพอยต์เป็นล้านแล้วไม่คิดจะเอา <laughs> ไม่คิดจะกดอะไรเลยเหรอนะโอเค เห็นว่าตายยากมันกดได้นะ ผมว่าไปใช้มันกดไม่ได้เป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้นะครับ กดได้จริงเปล่าวะ <laughs> เสียวเหมือนกันนะเนี่ยเสียวมันเอาไปมันกดไม่ได้นะ น่าจะปรับแล้วแหละคงไม่เป็นไรหรอกอ่า ก็นะครับผมจะอธิบายหลักๆก่อนนะเดี๋ยวผมค่อยจะไปอธิบายปลีกย่อยในเกมแล้วก็สรุปใน ตอนจบเกมอีกทีหนึ่งนะครับ คือแต้มหลักๆของเกมนี้มันจะแบ่งอยู่สี่สายนะครับคือสายปั่นไฟหรือผู้แต้มผู้ส่องสว่างนะครับหนึ่ง แล้วก็สองนะครับแต้มจุกนะสายหลบหลีกนะครับผมแล้วก็สามนะครับ แต้ม เมตตานะแต้มรักษาแต้มช่วยเหลือนะครับพวกนี้ก็คือการฮิวเพื่อนการดึงเพื่อนออกจากเสาดึงแล้วเพื่อนปลอดภัยอะไรเดี๋ยวผมจะลงละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับผมแล้วก็สุดท้ายเป็นแต้มไม่แตกหักอันนี้ง่ายๆเลยนะครับคือออกจากเกมโดยที่เราไม่โดนแขวนนั่นเองนะครับ ผมกล้าพูดเลยนะครับว่าถ้าคุณทำตามที่ผมบอกนะครับผมยังไงก็หนึ่งแต้มหนึ่งขีดแน่นอนขึ้นแน่นอนหนึ่งขีดไม่มีลบนะครับหนึ่งขีดแน่นอนนะครับแล้วถ้ายิ่งคุณรอดด้วย การันตีเลยสองขีดไม่ยากนะครับแต่สองขีดนี่อาจจะต้องรอดหน่อยนะเพราะว่า มันจะรวมแต้มไม่แตกหักด้วยนะครับแล้วก็แต้มหลายๆอย่างมันจะได้หักเราน้อยนะอ่าอ่างงเลยสิการหักแต้มคืออะไรงงเลยอ่าเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับผมแต้มที่คุณได้อย่างบัตร point เนี่ยกับแต้มของ rank เนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับผมไม่มันมาต่างกันนะไอ้บัตร point เนี่ยมันไม่ใช่ตัว ตัวบอกว่าคุณได้แต้มเยอะหรือน้อยนะครับอ่า โอเคครับอยู่กับโรงฆ่าสัตว์เน่าเหม็นนะครับโรงบินนะครับ คือผมจะปัดเสียงประมาณ นี้นะมันจะเบาหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวอัดคลิปเสียงเกมมันจะดังเกินนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามีเสียงหัวใจขึ้น เป็นตัวด็อกเตอร์นะ ชิบหายละเดี๋ยวผมเอ้ย ตัวโทเทมครับ พังโทเทมก่อนเลยการพังโทเทมนะครับคือแต้มผู้ส่องสว่างนะครับผมก็เป็นหนึ่งในแต้มผู้ส่องสว่างนะครับ อ่า มากูปะวะ น่ามันน่าจะไล่อีคอเดตอยู่ตรงนี้นะครับ คอเดตมึงมึง ไปไกลๆเลยไปไกลๆเลย ปั่นไฟครับดับแรกปั่นไฟก่อนเลยครับมาถึงปุ๊บปั่นไฟนะฮะ อ่าเรามีแต้มกล้านะแต้มกล้านะครับผมอ่า มันจะมีแต้มเป็นรายละเอียดปลีกย่อยนะ เดี๋ยวผมขอพยายามส่องดูแป๊บ ก็ผมนะครับก็เป็นอดีต แรงค์หนึ่งนะครับผม Dead by Daylight นะทั้ง mobile แล้วก็ทั้ง พี ซี ด้วย กี่ขีดผมก็ขอไม่พูดแล้วกันนะครับเผื่อเดี๋ยวมันจะเป็นการอวดนะเอาเป็นว่าผมขึ้นแรงค์หนึ่งได้แล้วกันนะครับ ชิบหายละ เดี๋ยวผมฉีกไปไกลๆเลยแล้วกันนะครับ เขาจะ เขาไม่ไล่นะถ้าเขาไม่ไล่ผมจะฉีกเลยนะครับ ทำยังไงก็ได้นะให้ อย่าไปถูกไล่ง่ายๆผมจะไปหาโอกาสช่วยเพื่อนนะครับ อืม เฮ้ยเดินไม่ได้ ท่านแน่มันไม่ใช่การเจ็ดสิบสองมันคือการ อุ้ยตีทะลุ ผมพยายามผมจะต้องฉีกนะผมจะฉีกไปไกลๆเลยแบบว่ามันไม่สามารถตามหาผมเจอ จะไปแบบ พูนนะไปไกลๆเลยนะ คือผมพยายามนะแต่ว่าตอนนี้คือ หายนะท่านผู้ชมอะมันไล่มันมันตามมันมาดันนี่เลยหรือเปล่า คือผมไม่ค่อยไม่ได้ยินเสียงอะ มันใส่หูฟังนะ โอ้แต่เพื่อนล่วงง่ายมากเลยนะแต่ไม่เป็นไรนะครับผมแพ้ชนะผมก็จะลงนะอ่าก็คอนเซปต์ในคลิปนี้นะครับก็ นั่นแหละคือเทคนิคนะผมจะมาบอกเทคนิคนะเดี๋ยวผมปั่นไฟก่อน เฮ้ยอนาล็อกผมค้างอย่างเงี้ย โอเค นี่แต่สวยเฉยเลยนะเป็นการดึงที่สวยเฉยเลยนะครับเมื่อกี้ อ่าเราดึงเพื่อนแล้วนะมันจะมีแต้มขึ้นด้านซ้ายนะ ดูนะ ถ้าเพื่อนสักพักเห็นไหมช่วยออกมาอย่างปลอดภัยนะ คอเด็ดมึงจะไปไหนของมึงเนี่ยมึงอยู่เฉยๆดิมึงจะ มันมาแล้วเฮ้ยแต่มันเห็นลุงบิวครับท่านผู้ชม ฮิวให้แม่งเลยแล้วกันนะครับ อ่าผมมีฮิวเร็วนะ อ่าเห็นไหมได้แต้มรักษามาอีกนะเป็นแต้มเมตตานะครับ อ่ามันอยู่ในหมวดช่วยเพื่อนนะครับผม ปั่นไฟปั่นไฟเพื่อนปั่นไฟปั่นไฟมาปั่นไฟสิปั่นไฟ มาหากูอีกแล้วบัดนี้ ไม่ใช่มันอุ้มเพื่อนอยู่หลอนแล้ว <laughs> มันแหลกๆนะท่านผู้ชม เป็นเพราะผมอัดคลิปตอนเครื่องร้อนด้วยนะฮะ แล้วเครื่องผมนี่อนาล็อกมันค่อนข้างที่จะชอบค้างเออเออ ปอบปอบ มาดิ อยากได้แต้มจุกอยู่พอดีเลย แมสสามตัวนี้เป็นแมสที่สวยงามพอสมควรนะครับ ผมมีโบโล่นะแต่ผมก็ไม่อยากเสี่ยงลงไปช่วยเพื่อนข้างล่างนะครับเพราะว่า มันมันโซนอะ จะปั่นกับเพื่อนก่อนแล้วกันเอาแต้ม นี่ฮะ ปั่นไฟนะพยายามอย่าไปจุกมั่วซั่วนะต้นเกม เป็นไปได้นะอย่าจุกนะฮะเพราะว่า ทันเว้ย ตีลมไปดิไอ้หนุ่มตีลมไป กลับไปเฝ้านะ ปัญหาละคือ มันไม่คนมันไม่มีคนช่วยเพื่อนนะครับ ต้องพับ ตัดบัตรลาดมัน มันก็ไม่บัตรลาดหรอกครับแต่จังหวะมันไม่ได้ ยึกยักจัดนะ ตอนนี้เป็นแมตช์ติดต่อกันนะครับเอ้ยทำไมมันแหลกจัง โอ้ เล่นอยู่โซนนี้นะเล่นอยู่โซนนี้อย่าไปโซนอื่นนะครับ ต้องต้องพับต้องพับ เดี๋ยววน วนบ้านใหญ่ก่อนให้เพื่อนปั่นไป แต่รอดไม่รอดผมก็จะลงนะครับคลิปนี้เพราะว่าผมคอนเซปต์เลยนะให้แรงขึ้นนะ ยิ่งไม่รอดยิ่งดีเลยนะครับ เหมือนเขาจะไม่ไล่ผมนะ เหมือนจะรู้ว่าถ้าไล่ผมน่าจะเสียเวลาอยู่นะครับ จริงด้วยนะ เกมนี้น่าจะไม่รอดนะครับแต่แรงผมขึ้นแน่นอนผมก็กล้าการันตีเลยนะอย่างนั้นเดี๋ยวผมหาโทเทมแค่โทเทมแล้วกันนะครับเพราะว่า ไหนๆแต้มมันก็ เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีนะว่ามันมีอะไรบ้างที่ผมทำมานะครับแล้วมันหักแต้มอะไรบ้างทำไมแรงถึงขึ้นทำไมแรงถึงไม่ขึ้นเพราะอะไรนะครับตายยากน่าจะกดได้นะ ผมเสี่ยวมันตายยากกดไม่ได้เลยแหละชิบหาย ตรงนี้มีโทเทมหรือเปล่า ถ้าผมจำไม่ผิด ไหนๆก็ไหนๆนะครับผมชะล้างโทเทมนะ เอาแต้มให้เยอะที่สุดนะครับ ถ้าผมไม่แหลกตรงเมื่อกี้ผมไม่โดนตีแน่นอนนะ ผมกล้าการันตีเลย แล้วผมอาจจะมีปัญหาเรื่องการอนาล็อกค้างนะเครื่องผมนี่ ไม่รู้เป็นไรนะเล่นไปสักพัก นี่อนาล็อกค้างอีกแล้ว เห็นละ เดี๋ยวไปเล่นแมททึบตรงนี้นะไม่รู้ว่ามันเล่นหรือยัง เฮ้ยแลกโอ้ค้าง ครับครับครับกด Dead Hard ไม่ได้ครับท่านผู้ชม กด Dead Hard ไม่ได้ครับผมกล้าการันตีเลยกด Dead Hard ไม่ได้ ผมกดแล้วนะกดไม่ติด ทันอยู่ ชิบหายโอ้แหลก โอ้รันทดชิบหายชีวิตกูไอ้นี่มันพับไปแล้วด้วย วนฟาร์มหมูสักรอบแล้วกันละกู เออเรียบร้อย มันแลกด้วยนะท่านผู้ชมมาต้องขออภัยด้วยนะจริงๆ จริงๆผมไม่น่าจะตายนะครับผมน่าจะจุกได้แบบอลิมยาวๆเลยอ่ะ มันแหลกนะฮะ ผมมาอัดคลิปตอนเครื่องมันร้อนด้วยนะประเด็นจริงๆผมก็อัดไปสักพักแล้วแหละผมไปอัดในเซิร์ฟตอนแรกผมอัดเซิร์ฟไทยก่อนนะ แล้วทีเนี้ยมันก็ มันค้างนะเซิร์ฟไทยผมเป็นไรไม่รู้มันเข้าไม่ได้นะครับแรงผมตกเลย แล้วก็ทีนี้ปุ๊บผมก็ไปอัดในเซิร์ฟ ยู เอส นะพออัดไปเซิร์ฟ ยู เอส ปุ๊บแม่ง แหลกกว่าเดิมอีกเลยครับ <laughs> ไม่ได้ต่างกันเลยนะอ่า โอเคก็ไม่เป็นไรนะครับ ตายละนะ จริงๆถ้าผม ไม่แหลกผมกล้าการันตีเลยนะว่าผมจูกได้นานกว่านี้แน่นอนนะครับผม ผมไม่อยากวนไม้ผมกลัวแบบติดอะโชว์ติดคืออะไร โอเคแต่ไม่เป็นไรแรงขึ้นแน่นอนนะครับ แล้วหลุมแม่งเปิดใกล้ๆดูกูด้วยนะประเด็นเห็นไหม นี่ขนาดตายนะ นี่ขนาดตายนะท่านผู้ชม นี่ผมจะมาอธิบายว่าแรงขึ้นจากจุดไหนนะครับ อ่าคุณเห็นไหมตรงนี้เป็นแต้มผู้ส่องสว่างนะแต้มแรกนะคุณจะสังเกตว่าในในแต้มเนี่ยมันจะมีอยู่ข้างล่างเห็นไหมครับอันนี้คือสิ่งที่จะทำให้ นะที่ผมติ๊กๆอยู่เนี่ยเป็นสิ่งที่จะทำให้แรงขึ้นนะครับ อ่าตรงนี้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อ่าการซ่อมเครื่องปั่นไฟผมซ่อมไปเท่าไหร่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยครึ่งเลยนะการชาร์จโทเทม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความบันเทิงของฆาตกร เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือการกระทืบกระทืบคงกระทืบเครื่องอะไรพวกนี้แหละอ่า ผมไม่โดนหักนะอ่าอันนี้ก็ ไม่แตกหักนะก็ ไม่รอดนะครับผมมันก็เลยได้ครึ่งหนึ่งนะ ถ้าเราออกมาได้โดยที่เรามีชีวิตนะครับเราก็จะได้ประมาณนี้ แต่ว่าถ้าเราออกมาด้วยการมีชีวิตแล้วก็ไม่ถูกแขวนนะครับผมเราก็จะได้ตันเลยนะไม่แตกหัก อ่าไม่โดนหักนะครับผมมาดูต่อไปนะครับเป็นแต้มเมตตานะ แต้มเมตตานะครับผมถูกหักนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผู้รอดชีวิตที่ถูกแขวนบนตะขอ อ่านี่โดนหักไปนะครับ เราจะมีแต้มเมตตาผมได้อันนี้ผมโดนเห็นที่ผมโดนหักไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ย นี่ฮะสังเกตตรงนี้นะ ถ้าคุณถามว่าทำไมแต้มผมเยอะแต่ทำไมผมถึง แรงไม่ขึ้นก็ถ้าคุณโดนหักตรงนี้เยอะนะครับ แรงก็ขึ้นน้อยแค่นั้นนะครับผม อ่ะต่อไปเป็นสุดท้ายเป็นจอมหลบหลีกผมโดนหัก สามเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าสู้มันไม่ได้นะครับโอเคก็แค่นั้นแหละนะฮะ อ่ะไปดูแต้มกันนะแต้มผมแค่ หมื่นห้าพัน นะท่านผู้ชมดูนะแต้มแค่ หมื่นห้าพัน แต่ได้หนึ่งเกือบสองขีดเลยนะคุณสังเกตดีๆนะ เกือบสองขีดเลยนะฮะอ่า ถ้าเกิดผมไม่แหลกนี่ไอเหมียวนี่โดนผมแน่นะไอ้น้องเหมียวเนี่ย น่าจะยับยาวๆเลยอะนะฮะแต่ไม่เป็นไรนะก็โดนเข้าฆ่าไปก็ยอมรับว่าแพ้นะครับไม่เป็นไร ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเทคนิคการเล่นยังไงให้แรงขึ้นนะ อย่างที่ผมบอกนะครับผม ถ้าคุณโดนหักน้อยแรงคุณจะขึ้นแน่นอนไม่ว่าจะแรง แดง กี่ขีด ก็ไม่ต่างกันนะครับผมการันตีได้เลยนะผมก็แรงหนึ่งหลายขีดพอสมควรนะครับประมาณนี้นะถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมถ้าเป็นประโยชน์กับพวกคุณนะครับสำหรับคนที่ อยากไต่ลงไต่แรงนะแต่ผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องแรงแล้วทุกวันนี้ผมเล่นก็เล่นเพื่อความสนุกสนานไปนะครับ แล้วก็ไม่ได้เล่นกับเพื่อนแล้วนะทุกวันนี้ เจ็บใจว่ะ อยากจะล่อไอ้เหมียวสัก เอ้ยไม่ได้จะรายงานมัน ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมไว้ รอใหม่คลิปหน้านะว่าจะเป็นคลิปอะไรนะบัตรพอยทะลุล้านเราไม่ยอมเรียกสักที <laughs> ขี้เกียจกดนะฮะโอเคครับบ๊ายบายสวัสดีครับ